สวัสดีครับผมหมอสมศักดิ์ เทียมเก่านะครับวันนี้เรามาพบกันในสารพันปัญหาโรคระบบประสาทนะครับมีข้อเสนอแนะข้อสงสัยใดๆก็ติดต่อผมมาได้นะครับทางอีเมล somtia@kku.ac.th นะครับวันนี้เรามาเรียนรู้กันครับเคสผู้ป่วยหญิงอายุ 22 ปีนะครับโดยมีสงสัยว่ามีอาการทางจิตเวชผู้ป่วยเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3นะครับมีอาการคล้ายประสาทหลอนมีลักษณะเหมือนคนมาพูดคุยด้วยมีอาการครั้งละไม่นานครับประมาณ 3-5 นาทีวันหนึ่งก็อาจจะเป็นครั้งหรือ2ครั้งนะครับคนไข้บอกว่าไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่มาคุยเนี่ยคุยเรื่องอะไรเพราะเขาจำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรแต่ว่าคนอื่นที่อยู่ภายนอกเนี่ยจะเห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการคล้ายพูดจาโต้ตอบกับคนอื่นทั้งที่ไม่เห็นว่ามีใครภาษาที่พูดเนี่ยฟังแล้วไม่เข้าใจเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับอาการเป็นมาได้ประมาณ1เดือนก็ได้ไปพบจิตแพทย์แต่ว่าได้ยาทางจิตมาแล้วเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นคนไข้ก็เลยมาหาผมนะครับผู้ป่วยเป็นอะไรครับน่าสนใจมากอันที่หนึ่งก็อาจจะเป็นอาการไซโคซิสอย่างหนึ่งที่ยังไม่ตอบสนองต่อการรักษาแต่ก็แปลกมากที่วันหนึ่งเป็นแค่ 3-5 นาทีวันหนึ่ง1ครั้ง2ครั้งนะครับแล้วระหว่างนั้นคนไข้ก็ปกติไม่มีปัญหาใดๆการเรียนทุกอย่างการใช้ชีวิตไม่มีพฤติกรรมอย่างอื่นที่ผิดปกติการคิดการอ่านอะไรต่างๆก็ปกติหรือว่าอาการแบบนี้ที่เป็นหายๆนะครับเหมือนกันทุกครั้งอาจจะเป็นอาการของ Complex Partial Seizure แบบหนึ่งได้ไหมผมทำอะไรไปบ้างครับผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอาการทางไซโคซิสครับเพราะมันทำไมเป็นหายๆแล้วก็ระหว่างที่พูดคุยกันทุกอย่างก็ปกติดูแล้วไม่น่าจะมีเหตุปัจจัยอะไรที่กระตุ้นทำให้เกิดอาการไซโคซิสได้เลยนะครับก็เลยคิดถึงว่าน่าจะเป็นอาการชักก็เลยส่งตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง EEG ครับผลการตรวจ EEG ก็พบว่ามีคลื่นชักบริเวณ right temporal area นะครับผมก็เลยให้การรักษาด้วยยากันชักโซเดียม valproate อาการของคนไข้เนี่ยดีขึ้นชัดเจนหลังจากได้รับการรักษานะครับถามว่าเคสนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากผู้ป่วยรายนี้ก็อาการทางจิตอาจเกิดได้นะครับจาก complex partial seizure นะครับอันนี้ต้องคิดไว้นะครับอาการผิดปกติอะไรก็ตามที่เป็นหายทุกครั้งและมีอาการเหมือนกันเนี่ยต้องคิดว่าเป็นอาการชักไว้เสมอนะครับโชคดีนะครับ